การก่ออิฐมวลเบา และอิฐมอญมันต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสียเป็นไง มาดูกัน ราคารวมก่อฉาบนะครับ พอๆกัน เมื่อรวมก่อฉาบรวมค่าโรงค่าแรงแล้ว พอๆกันครับ ความเร็วในการทำงานนะครับ อิฐมวลเบาจะเร็วกว่านะครับ เพราะมันก้อนใหญ่กว่า ส่วนน้ำหนักนะครับ อิฐมวลเบาจะเบากว่าประมาณ2 เท่านะครับ เบากว่าเยอะ การกันความร้อนนะครับ อิฐมวลเบาจะกันความร้อนดีกว่า อิฐมอญนะครับ กันน้ำอ่ะอิฐมอญจะดีกว่าเล็กน้อยครับ ดีกว่าเล็กน้อยส่วนมากเอาไปใช้ในห้องน้ำนะครับ อิฐมอญนะการลดเสียงอิฐมวลเบาจะดีกว่านะครับ อิฐมวลเบาดีกว่าเยอะเลย เสียงเบาลงเยอะ ความแข็งแรงอ่ะพอๆกันนะครับ ถ้าถูกต้องนะทำให้ถูกต้องนะ ช่างทำถูกต้องพอๆกันนะครับ การเจาะยึดเกาะนี่ก็พอๆกันนะครับ ถ้าช่างทำอุปกรณ์ถูกต้อง การไฟนี่อิฐมวลเบาจะทนไฟกว่านะครับ ทนไฟได้นานกว่า แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่เจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเจ้าของบ้านตามใจพอใจก็ได้เลยครับ